สวัสดีค่ะ jimmy tampaidoo วันนี้เราไปต่อกันที่ EP 14 เซียนฮงได้เขียนเกี่ยวกับเรื่อง Cut Loss ควรทำหรือไม่ ซึ่งเซียนฮงได้เขียนเมื่อวันที่ 5 เมษายน 2555 นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องราวจะเป็นแบบไหนนั้นไปฟังกันได้เลยค่ะ Cut Loss เป็นสิ่งควรทำหรือไม่ นี่ดูจะเป็นปัญหาโลกแตกของคนที่อยู่ในตลาดหุ้น หลายคนซื้อหุ้นแล้วผิดทางก็ Cut Loss แล้ว หลังจาก Cut Loss หุ้นก็ลงต่อไปแรงมาก ก็จะบอกว่าการ Cut Loss เป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่หลายคนซื้อแล้วพอหุ้นตกก็ Cut Loss ปรากฏว่าหุ้นขึ้นไปเยอะมาก มุมมองของคนนี้จะรู้สึกว่าการ Cut Loss เป็นสิ่งที่ไม่ดี ส่วนในมุมมองของผมนั้น การ Cut Loss ไม่มีถูกหรือผิด แต่มันขึ้นอยู่กับมูลค่าที่เหมาะสมของหุ้น และเที่ยวบินในการวิเคราะห์ เช่น บางคนซื้อหุ้น B โดยประเมินราคาเหมาะสมที่ 15 บาท เขาซื้อตอนราคาอยู่ที่ 10 บาท ถ้าหุ้นลงไปเหลือ 7.50 บาท เขาคิดว่าราคาที่ควรจะเป็นสูงกว่าราคาในปัจจุบันถึง 100% เขาจะขายทำไม ถ้าสุดท้ายเขาคิดถูก ราคาหุ้นก็จะขึ้นไปที่ 15 บาท ประเด็นคือเขาต้องมั่นใจว่าเขามองไม่ผิด ตัววัดว่าเขาจะคิดถูกหรือผิดก็คือกำไรของบริษัทเป็นไปตามที่เขาคาดหรือไม่ เช่น ถ้าเขาคิดว่าหุ้น B จะทำกำไรจาก 1 บาทต่อหุ้นเป็น 1.50 บาทต่อหุ้น และให้ PE เหมาะสมที่ 10 เท่า ถ้าเกิดว่าหุ้น B ทำกำไรโตจาก 1 บาทต่อหุ้นเป็น 1.50 บาทได้จริง แต่ราคาหุ้นกลับลดลงเพราะภาวะตลาดย่ำแย่มาก นักลงทุนส่วนใหญ่เริ่มกลัวว่าจะเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ อาจทำให้หุ้นบางตัวราคาลดลง แม้ว่ากำไรจะดีขึ้น แต่ในที่สุดแล้ว ถ้าหุ้นตัวนั้นดีจริง จากราคาหุ้นก็จะกลับมาได้ ดังนั้นคนที่ cut loss ตอนหุ้นลงไปเหลือ 7.50 บาท ก็จะเป็นการขายผิดจังหวะ ในทางกลับกัน ถ้าหุ้น B ที่คิดว่ากำไรจาก 1 บาทต่อหุ้นจะเพิ่มเป็น 1.50 บาท แต่ดันไม่เป็นแบบนั้น กำไรดันลดลงไปเหลือเพียง 50 สตางค์ แบบนี้ถ้าหุ้นลงไป 7.50 บาท ก็ควร cut loss เพราะถ้าหุ้นตัวนี้มี PE 10 จริง หุ้นก็จะลงไปเหลือเพียง 5 บาท ซึ่งที่ 7.50 บาท ก็ยังถือว่าแพง และที่ทุน 10 บาทถือว่าแพงมากๆ จะเห็นได้ว่านักลงทุนแนวพื้นฐานหุ้นเนี่ยควร cut loss ต่อเมื่อผลการดำเนินงานไม่เป็นไปตามคาด และที่สำคัญนักลงทุนไม่ควรซื้อหุ้นที่มีราคาตลาดสูงกว่ามูลค่าที่ควรจะเป็น หลายครั้งแม้ผลประกอบการจะเป็นไปตามคาด แต่บางครั้งราคาหุ้นอาจขึ้นไปสะท้อนผลกำไรที่จะประกาศผลออกมาดีแล้ว ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่มีความละเอียดอ่อนสูง ต้องดูเป็นเคส by เคส แต่ส่วนใหญ่ถ้าหุ้น PE สูงมากๆ เช่น เกิน 20 เท่า ก็จะสะท้อนได้พอควรว่าหุ้นมีความคาดหวังสูง และในบางมุมการ cut loss หรือไม่ก็ขึ้นอยู่ที่ตัวธุรกิจที่เราลงทุนด้วย ถ้าเราลงทุนหุ้นค้าปลีก โรงพยาบาล หุ้นพวกนี้กำไรโตได้เรื่อยๆต่อเนื่อง จากการขยายสาขาหรือปรับค่ายา และโลกเราเข้าสู่ยุคที่มีคนสูงอายุเพิ่มขึ้นทำให้สัดส่วนประชากรที่ซื้อยาสูงขึ้น หุ้นเหล่านี้จะมีปัจจัยที่ผลกำไรจะตกลงมาและไม่กลับมาที่เดิมอีกยาก ต่างจากหุ้น commodity หลายประเภท เวลากำไรลดหลายครั้งเนี่ยลดจนขาดทุน และแม้เศรษฐกิจจะฟื้นตัว หุ้นเหล่านี้ก็ยังไม่สามารถกลับมามีกำไรในระดับสูงได้อีกเลย ผมคิดว่าถ้าหุ้นที่เราถืออยู่เป็นประเภทเมกะเทรนด์ในอนาคตเนี่ยกำไรจะโตต่อเนื่องจากพฤติกรรมการบริโภคที่เปลี่ยนไป หรือจากเหตุผลอื่นๆ ถ้าเราซื้อในราคาไม่แพง หุ้นเหล่านี้การ cut loss อาจสร้างความผิดพลาดได้สูง เพราะสุดท้ายราคาหุ้นก็จะกลับมา แต่ถ้าเป็นหุ้นเก็งกำไรหวือหวา หุ้นตามข่าว หุ้นแนวนี้ถ้าไม่ cut loss มีโอกาสเสียหายหนัก ข้อสรุปของผมก็คือ การจะ cut loss หรือไม่นั้นขึ้นอยู่กับประเภทของหุ้น และเหตุผลว่าตอนซื้อเนี่ยไปคาดหวังอะไร แล้วผลลัพธ์ออกมาเป็นอย่างไร